รัตนาหามา ใครว่าค้นยาก เขาคอมเมนต์ว่า ไม่มีที่ทิ้งขยะเลยมีผุดแต่ห่างทิมทิมแล้วก็ใส่ไฟกันเสีย เรียกได้คนสิมาเก็บขยะ ว่า ว่าเฮาโสกปรกไม่มีไม่มีที่ทิ้งขยะเลยสันมีโพดทิมสมบัติปากนั้นผุน แต่เวลาเราเร่งด่วนน่ะ
เร่งด่วน
เร่งด่วนน่ะ เขาก็ต้องเอาแก้แค่พ่อหน้าซะก่อนนะคะ
ตามธรรมดา
ฉันไม่ได้ขายเหมือนคุณนะคะ คุณน่ะสามปีลูกค้ากับว่าข่าวค่ะ อยู่นี่เราต้องรีบ กับลูกค้านะคะรีบแล้วเวลาลูกค้าออกเฮาจังไปทำความสะอาดเข้าใจปะคะ แคปซื้อไว้พร้อมนะเดี๋ยวสิอ่านซื้อให้ฟัง ไม่มีถังขยะเหรอ ทิ้งไปปะแม่แม่อันนี้แม่กระถิ่มลงทิ้งก็จะใส่ไฟค่ะ แล้วได้ประโยชน์นะคะ มันก็มีหลักการของไฟของมันอยู่หันล่ะ
เขาไม่เห็นตอนใส่ไฟไง เขาก็เลย
ก็เห็นในแม่เอียงกระได เขาบอกปล่อยชีวิตให้เขาตายดอก เขาไม่ปล่อยให้ชีวิตของเขาว้าเหวหรอกค่ะเขาสั่งชีวิตมาแต่ว่าห้าสิบ อันเป็ดห้าสิบเก้าปีนี่
ไม่ปล่อยชีวิตให้เขาวางสิ
เออ เขาต้องปล่อยชีวิตเขาอยู่รอดได้เพราะอะไรเขาไม่เขาไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้คุณอย่ามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นฉันไม่ยอมนะคะฉันไม่ยอมให้ใครมาคอมเมนต์ลบฉันนะคะฉันตอบกลับด้วยนะคะ ฉันไม่มีเธอฉันก็รอดชีวิตมาได้จนจะว่าฮอดห้าสิบแปดปี แล้วเธออย่ามาคอมเมนต์ ในทางผิดๆนะคะฉันไม่ยอมค่ะ ฉันไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ แต่ถ้าคุณรู้ไม่มีความสุขคุณก็ไปค่ะเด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  ไปเลยค่ะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเลยค่ะโรงแคบๆของคุณนะไปเลยนะคะ
<laughs> ด่าคนอย่างไรหัว
โลงสี่เหลี่ยมน่ะคือโลงศพเลยเก่ง หูจักความหมายบอ
เออ ห้องโรงสี่เหลี่ยม
เออโลงสี่เหลี่ยมเนี่ยไปอยู่แล้วก็ฟังเพลงธรณีกันแสงน่ะมวนที่สุดเลยไปเลย
เขาจะได้ยินเขาจะรู้เรื่องสิ
บ่ลูกก็สร้างหัวมัน ให้ผัวให้ลูกให้ให้ลูกให้ผัวมันฟังน่ะ ไม่หวั่นนะคะ ว่าต้องอันนี้เดี๋ยวสิเสี่ยวขยะใส่ไฟเห็นมันเบิงเพราะว่าไฟเราน่ะ ใช้ อันอันนั้นมลพิษนะคะ แม่นถิ่มลงได้ฉันก็เมียนได้ค่ะเพราะว่า ฉันบ่ปล่อยให้มันหกถ่วมปากฉันหรอกค่ะ อีหลีตัวคันแม่อ่านคอมเมนต์แม่สูนในเก่ง
เดี๋ยววันนี้จะจะทำให้ดูนะ
เช็ดให้เบิ่งค่ะ ขยะนะทีหลังค่ะเราต้องเอาลูกค้าก่อนเห็นว่าลูกค้าพวก มาสองคนสร้างเป็นสิบอย่างคุณน่ะ เราก็ต้องเอาลูกค้าก่อนสิคะเฮาสิมาเพี้ยน ไม่ค่ะ ฉันก็คือฉันค่ะฉันไม่ใช่เกย์นะคะ เออ ฉันก็คือฉันค่ะไม่ใช่เกย์นะคะ ไม่ใช่ตัวเกย์นะคะหลอด ฉันก็คือฉันค่ะก็ยังเป็นฉันมันยังค่ำนะคะ สั่งมึงสามสิบนี่เลย อามาแล้วแต่นะ เออ เออ ต่ำอื่นพอเสพเนาะ อ่าแต่นะ เลมปุ่มลายปุยลายเหยิง มันยังเต่ากันเดี๋ยวกูไปหาหมอมาก่อนหญิง ไปหาหมอวันที่ยี่สิบหกเด้ บอวันที่ยี่สิบหก เดี๋ยว เนี่ยจะดูให้แบบที่มา
สมมติว่าลูกค้าหาย
มา สมมติว่านี่นี่นี่เนี่ยสมมติว่าเราทิ้งอย่างนี้เป็นบ่เฮาลูกค้าไปเป็นบ่เอาลูกค้าก่อนดีกว่าเฮาสิมะลูกค้านั่งนั่งเกาฮีเกาแตดนี่น่ะรอให้กินน่ะเออเฮาสิมะ
ทิ้งขยะเออไม่ได้
ไม่ค่ะฉันต้องถิ่มปะนี่ถึงเวลาจะเก็บแล้วนะคะ
อ่าถึงเวลาเก็บเออ
ถึงเวลาเก็บแล้วด้วยนี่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 คือเตาฉันน่ะได้สารพัดประโยชน์นะคะเตาเศรษฐกิจเนี่ยเตาเศรษฐกิจเฟื่องฟูเนี่ยมันได้ประโยชน์นะคะนี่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  เตาเศรษฐกิจเฟื่องฟูค่ะ
เออ
มันได้ประโยชน์ห้าวขยะใส่บ่มีมลพิษเข้าใจบ่ มันทองอุลูดขึ้นฟ้าจ้า
เออ
มาเบิกก็ได้ มา ให้มันแล้วเว้นทัวไปซะ นั่นไง
ไหนดู อ่ะดูนะ
มันขึ้นทั้งฟ้ามันขึ้นทั้งฟ้านั่นน่ะเห็นบ่
ไหนดูสิ
ให้มันแล้วไปเลยห้ามคอมเมนต์อีกไปเด็ดขาด
อ๋อไอ้ตรงนั้นเหรอแม่
เออ
ในควันอ่ะอ๋อนั่นไง
กันละควรน่ะ
ไม่ใช่ในกล้องต้องบอกว่าในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ตาเราเห็น
มันว่าเห็นดอกกันด้วยว่าควรท่ออุลุดขึ้นฟ้านี่เราคือเผาขยะไปในตู้ท่ออุลุดขึ้นฟ้ามันไม่มีมลพิษเตาเฟื่องฟูเตาเกียรติเศรษฐกิจนะคะมาเบิงบัดที่นี่ห้ามคอมเมนต์อีกเป็นเด็ดขาดให้เข้าใจคอมเมนต์ฉันไม่ยอมค่ะเห็นป่ะนี่เป็นป่ะนี่
เออ
เป็นป่ะนี่ขยะเนี่ยอันนี้เอาไส้ได้ค่ะมันทออุลุดขึ้นฟ้าค่ะมาหนีเดี๋ยว
เออไปไหนอีก ไปไหนอีก
คนคนนี้ เสียอ่านให้ฟังว่าคนคนนี้ ขยะไม่มีหรือ มา
เขาบอกว่าถังขยะไม่มีหรอเออ
มีแต่ว่าฉันต้องการแบบนี้
เออ ฉันอ่ะ
กระบอกมีตำรวจกระบอกมาจับฉัน
ต้องบอกว่าเราอ่ะไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเก็บไง
เออ อย่าเลี้ยงมากหลายผู้เบิงเนี่ย
มันชื่ออะไร
ลุงการ
ผู้ชายผู้หญิง
อีลุงการอีผู้หญิง
ไหน
เนี่ย อีลุงการเนี่ยจอมศรีลาเนี่ยลุงการจอมศรีลามึงเบิงไปเลยอีหามึง ถังขยะไม่มีเลยคะจึงทิ้งตรงนั้นทิ้งตรงนี้กูกระทิ้งเขานี่ค่ะ แล้วก็อย่าเรื่องมากเบิ้งแล้วก็จำใส่สมองไว้จำใส่สันดานช่วยพร้อม
เพราะว่าเราอะไม่ได้ถ่ายตอนเก็บร้านไงเออ
เออ เราต้องเอาลูกค้าไปก่อนไง
เออ
มีอย่างเขากับถิ่มลงนี่ถิ่มลงนี่แล้วกับเผาเป็นขยะ ไม่มีมลพิษนะคะ
เออ
เนี่ยท่ออุลูดเฮ็ดทำไว้เพื่ออะไรทำไว้เพื่อว่าไม่ให้มีมลพิษชี้แจงแล้วนะคะชี้แจงแล้วค่ะเตาเฟื่องฟูนะคะ
กดไหน ตามเบื้องฟูสุพรรณบุรีเออ
รู้หรือยัง
เออ
จะเหตุให้ฉันเดือด
กลางร่มก่อน กลางร่มก่อน
ฉันทำระบบงานของฉันมาสิทธิพัฒน์เกิดแล้วค่ะไม่ผู้ใดมาขี่แก่ไม่ผู้ใดมาเนะขี่เดะดอกฉันทำของฉันได้ ไม่ต้องหลอกพวกเธอน่ะ พวกเธอน่ะหญิง
เออดี
อย่าเรื่องมากนะหญิง
เออ
ถ้าอีหญิงนี่ขึ้นมันยังมันบ่แม่นเลียงหน่อยๆเด้อสิบอกให้ หญิงจ๋าหญิงลุ่งการจ้า ฉันว่าให้เลวดอกถ้ามันผิดใจฉันน่ะ ถึงไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้อ่ะ จงจำไว้แบบที่เนี่ยเฮ็ดให้เบิ้งสุยางเร็ว อันที่ฉันไม่เห็นของคุณน่ะจะมาสินอนตู่ท่อแขนนี่ก็มีเด้อ นะคะ อืม เห็นว่าพอลูกค้าเพิ่นกินจะไปเจียงมินลินพวกเจ้าของว่ามาสเตกก็จะเลี้ยงมา เบิ้งพอเพิ่นกินพวกเพิ่นกิน
เขามาจากเมืองเลยพุ่นเนาะ
เออมาจากเมียงเลยนะคะปลาแดกนัวเลิกพร้อมเพิ่นว่า
เออ มาเลย เยี่ยมเยี่ยมเออนี่อ่ะคุยกับลูกค้าพอพอสิ
เห็นเพิ่ง อันนั้นคือเลี้ยงหนึ่งเนี่ยอันนี้คือเลี้ยงหนึ่งเด้
เออเออ
อันนี้เพิ่นว่า เพิ่นไม่เห็นเพิ่นลงรถมาเพิ่นว่าแม่หอยสวยอยู่
เออเขาบอกตัวจริงอะไรนะ
ตัวจริงสวยกว่า
เออตัวจริงสวยกว่าในกล้องอีกเขาว่าอย่างนี้เออ
กล่อง
ใน TikTok ไง
กล่องเก่งมันฉีตัวเนาะ
ตาม TikTok มาเนี่ย
บอเก่งน่ะเก่งเก่งมันทำลายแม่เด้เวลาเวลาสิทายมันฝ่าวเหตุกล่องผู้ให้หายเด้ เห็นป่ะลูกค้ามาทุกคนเห็นป่ะตอนเขาไปออกงานนอกเพิ่นก็ว่าอุ้ยแม่หอยก็สวยแท้เบิ่งตัวแท้ก็สวยแท้
อืม
นั่นเห็นป่ะน่ะเพิ่นยืนยันได้เลยว่าอยู่ในกล่องผู้ให้อ่ะ ยืนยันอีกสิลูก
สวย
มา
สวยกว่า
ฟังเสียงแม่ด้วยเหรอบัดที่นี่ตัวว่าเป็น
ไม่ตัวจริงมันมีออร่ากว่าไงเออ
หนูชอบตอนแม่จัดการคอมเมนต์นี่แหละ
นั่นแหละตะบาลาตนาฮามาฮาตินีฮัม เห็นว่าอีลุงการน่ะ ถังขยะไม่มีหรือคะทำไมไม่ทิ้งทิ้งตรงนั้นทิ้งตรงนี้กูวางว่าสิเอาไว้ขืนท่ออูรูเผามลพิษนะคะเพราะว่าเตาเนี่ยมันเป็นเตาเผามลพิษค่ะ
ควันออกเหมือนเมนบอกเขาไป
คือเมมคือเมมมองมองอีลุงการมันสิไปนั่นล่ะ
ก็คือไม่ต้องต้องบอกอย่างนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร
คุณคุณไม่เห็นคุณไม่รู้คุณอย่าพูด
สมัยบ้าน สมัยก่อนบ้านหนูก็มีแบบเนี้ย
คือคือเขาตัดสินจากคลิปไงเขาเราอ่ะไม่ได้ถ่ายจนจบไงเออเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นยังไงเขาก็เลยตัดสินว่าเราไม่มีถังขยะ ถังขยะเยอะแยะบอก
มีสุยางค่ะก้อนจีนี่เห็นบอกว่ามีขี้ฝุ่นเพราะมีเครื่องดูดฝุ่นนะคะเสี่ยวเฟียงดูดฝุ่นไม่เบิ้งบ่แบกท้อหลักเสานี่กับเมียน ลาดเงินขมันนอกเขาสิมีว่าเคียงดูดฝุ่นน่ะดูดปากมันนี่อีลุง การน่ะนะดูดปากมันเข้าไปในนี่ พวกเคียงดูดฝุ่นน่ะดูดสู้เศร้าสู้แรง ปากมาสิดูดมึงเบิ้ง
ได้ที่ไอ้โคตรหัวเนาะ
ไม่ใช่ แม่ต้องจัดการทุกคนที่คอมเมนต์มาผิดๆไม่ได้หวั่นค่ะ
แม่ด่าแม่ตลกอะ
ไม่ได้หวั่น